ครับสวัสดีนะครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงแล้ววันนี้ผมมากับรถอะไรครับ นี่เลยครับ Mercedes-Benz W140 หรือ S280 Benz ปาวานนั่นเองหนึ่งในรถตำนานที่ผู้นำทุกประเทศต้องใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีนายก รวมไปถึงเชื้อพระวงศ์ในประเทศต่างๆ ก็ต้องใช้รถ หรูหราประเภทนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งรถที่เป็นความใฝ่ฝันของผู้ที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะที่อยากได้รถดีๆ มาใช้ในยุคนั้นนะฮะตอนนี้นะฮะถึงโอกาสเวลาของท่านแล้วที่จะได้ครอบครองกับในราคาแสนกว่าบาทนะครับผมจาก 6-7 ล้านวันนี้เหลือแสนกว่าบาทราคาตกใจจริงๆนะฮะถูกกว่ามอเตอร์ไซค์หรือจักรยานบางรุ่นด้วยซ้ำนะฮะได้นวัตกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นประตูดูดนะของเขานะครับในยุคนั้นนี่เป็นรุ่นแรกจริง ๆ ที่ ทำประตูดูดออกมานะครับผมคันนี้ก็ยังดูดอยู่นะครับ และที่สำคัญนะฮะได้ความ original จริงๆ ภายในยังเดิมๆนะฮะ เรียกว่าเจ้าของดูแลรักษามาดีมากนะฮะด้วยความที่อย่างว่านะฮะเราซื้อของราคา 6-7 ล้านเนี่ยจะมาใช้ทิ้งๆขว้างๆก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะฉะนั้นความใหม่ของเขานะฮะก็ยัง หรูหราเกินราคานะฮะนั่งกว้างขวางสะดวกสบายที่สำคัญนะฮะ เบนซ์รถยุโรปทุกยี่ห้อแทบจะทุกยี่ห้อนะฮะสิ่งที่สำคัญของเขาคือ สมรรถนะในการขับขี่นะฮะคันนี้เจ้าของรักษามาดีนะครับผมก็ ไม่ขับขี่เนี่ยนุ่มนวลไม่มีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กช่วงล่างยังดีมากนะฮะเพราะว่ากิโลของเขานะฮะ140,000เท่านั้น ถือว่าขับน้อยจริงๆ ถ้าเกิดเทียบกับอายุของเขาตัวนี้เป็นปี 96 นะฮะเป็นตัวที่เป็นแอร์จอแล้วนะครับผมนะฮะไม่ต้องใช้มือหมุนแล้วก็ไม่มีเสาถอยแบบรุ่น 90 90 92 ต้นๆนะฮะนี่เป็นตัว 96 แล้วนะฮะก็เป็นปีใหม่แล้วนะฮะก็ได้ออปชั่นเต็มๆของเขานะฮะรับรองว่าใครได้ไปครอบครองหรือลองไปใช้จะติดใจกับ ตระกูล S-Class นะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เพจ Smart Car นิยมมารีวิว เพราะว่าด้วยความเป็นส่วนตัวชอบรถใหญ่นะฮะนั่งกว้างขวางสะดวกสบายนะฮะจุๆเลยนะครับ นะฮะ พาเพื่อนพา กิ๊กพาสาวนี่นั่งกันได้เต็มลำนะฮะคันนี้ยังไงก็ยังทรงความป๋าครับเบนซ์ยังไงเด็กเสิร์ฟก็ต้องเรียกป๋าแน่นอนนะต่อให้เก่าแค่ไหนนี่เห็นโลโก้เบนซ์เข้าไปป๋ามาแล้วป๋ามาแล้วแล้วคันนี้มันป๋าจริงๆด้วยนะครับสีสันเดิมสนิทนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรใหม่ห้องเครื่อง body ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานไม่มีเฉี่ยวชนหนักรับประกันนะฮะเจอเฉี่ยวชนพลิกคว่ำมาคืนเงินให้อีก10เท่าย้ำนะครับ10เท่าเลยถ้าคันนี้ไม่มีเฉี่ยวชนหนัก body เดิมๆ option ก็ยังใช้ได้ประตูดูดก็ยังใช้ได้นะครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบอีกแล้วนะฮะคันนี้นี่ผมถ่ายรีวิวอยู่กลางแดดนี่ด้านนอกนี่ร้อนมหาศาลแต่ด้านข้างในทำไมมันเย็นเย็นจนไม่อยากจะเปิดประตูออกไป รีวิวข้างนอกนะฮะ กระจกไฟฟ้าทุกบานเกียร์ automatic นะฮะเครื่อง 2008 ขุมกำลังเหลือๆนะฮะ6สูบนะฮะไมล์ก็น้อยจริงๆฮะ140,000ผมว่าน่าจะแทบจะน้อยที่สุดสำหรับโฉมนี้นะฮะเพราะว่า140,000นี่รถเท่าไหร่ล่ะ เกือบ30 ปีแล้วเนี่ย28 ปีเนี่ยวิ่งปีละ 5,000 โลเองเฉลี่ยนะครับผมก็ เราถึงเห็นได้ว่ามัน match กันฮะด้วยความ สมบูรณ์ของภายในของเขาไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับผม นะฮะเมื่อรถใช้งานน้อยความเสื่อมโทรมก็ น้อยตาม นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามราคานะครับแสนกว่าบาทจะมาคาดหวังว่ามันจะใหม่กิ้งเหมือนตอนออกป้ายแดง6 ล้านเป็นไปไม่ได้แต่การันตีว่าสิ่งที่คุณจะได้ไปมันเกินราคาแสนกว่าบาทอย่างแน่นอนกับ W140 Mercedes-Benz S-Class นะฮะตัวนี้เป็นยอดนิยมจริงๆในยุคนั้นรวมถึงปัจจุบันนี้ใครขับก็ยังเรียกป๋าอยู่นะฮะเพราะว่ารูปทรงของเขามันป๋าจริงๆนะฮะมีความใหญ่นะฮะ แต่ว่าในความใหญ่ของเขาเนี่ย ก็ยังมี ขุมกำลังที่ให้มาแบบเหลือๆนะฮะ 2,800 ซีซีนะฮะมีแอร์แยกด้านหลังให้นะฮะประตูหลังก็ยังดูดอยู่นะฮะก็สมบูรณ์จริงๆฮะคันนี้ลองดูนะฮะลองตัดสินใจดูเรียกว่า ซื้อไปเป็น รถสะสมรถสำรอง ซื้อไปเป็นของขวัญให้กับตัวเองว่าครั้งหนึ่งเนี่ยได้ขับรถที่ประธานาธิบดีผู้นำต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กันมันเป็นยังไง นี่คืออีกหนึ่ง choice อีกหนึ่งคันที่อยากให้ทุกคนตัดสินใจนะฮะก่อนที่จะไปซื้อพวกรถ ญี่ปุ่นแสนกว่าบาทนี่คงจะได้แค่แจ๊สนะฮะหรือว่าสวิฟหรือยาริสปีเก่าๆแต่คันนี้คุณจะได้ Mercedes-Benz ระดับ S-Class ระดับผู้นำในราคาป้ายแดงนี่ 5-6 ล้านนะครับผมแต่ว่าคุณภาพเกิน5อาจจะไม่หมายถึง 5-6 ล้านแต่มันเกินราคาแสนกว่าบาทอย่างแน่นอนดูสิครับ มันเดิมๆนะฮะด้วยความที่เจ้าของเดิมเขาก็รักษานะฮะประตูแผงประตูอะไรยังใหม่หมดดูมาดูเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันครับ นี่นะครับ นี่คือความเดิมของเขาฮะ นะฮะ แม่ลงแม่แรงอะไรเขาก็ยังอยู่ นะฮะ ขอบมุมสีสันอะไรเขายังเดิมหมดนะฮะ ในรถต้องยอมรับว่ารถยุคนั้นเนี่ย ผลิตจากเมืองนอกนำเข้ามาทั้งคันนะฮะดีกว่าผลิตในประเทศไทยแน่นอนมาตรฐานผ่านการ รับรองจากประเทศเยอรมนี 100% นี่ฮะลิ้นหุบเข้าไปแล้วนะฮะ นี่คือความคุ้มค่ากับ W140 นะครับ Mercedes-Benz S280 นะครับผมตัวนี้เป็นสีทองนะฮะ ขับไปนี่ก็มันไม่ได้เป็นสีทองแบบเฉยๆนะฮะมันเป็นสีทองของเบนซ์ซึ่ง เชื่อว่า เป็นที่ชื่นชอบของโดยเฉพาะคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยชอบสีทองเป็นทุนอยู่แล้วเพราะขับไปนี่เหมือนคุณนั่ง อยู่บนทองนะครับผมมันไม่ใช่ทองแบบว่า ไม่มีเทสนะอันนี้เป็นทองอ่อนๆนะฮะดูแล้วก็ มีความเป็น ป๋ามีความเป็น คนมีรสนิยมดูเป็นคนมีเงินมีทองอะไรเงี้ยนะฮะเรียกได้ว่า ถ้าเกิดเป็นคนเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยด้วยนะครับสีทองเป็นสีมงคลอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มันไม่ใช่ทองแบบ เวอร์วังนะมันเป็นทองอ่อนๆนะฮะเหมือนผสมไปด้วยสีบรอนซ์แล้วที่สำคัญนะฮะมี two-tone สลับด้วยครับเห็นไหมฮะกาบล่างจะเป็นทองออกบรอนซ์นะฮะกาบบนจะเป็นทองออกครีมครีมเพราะฉะนั้น สีนี่เต็มนะฮะไม่ต้องไปเก็บทำอะไรแล้วครับซื้อไปนี่เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะฮะเอาไปเป็นรถสำรองที่บ้านเอารถไว้ออกงานไปประชุมไปสัมมนาไปพบปะเพื่อนฝูงในยามเกษียณคันนี้แนะนำนะฮะเขาจะไม่มีการมาดูถูกคุณแน่นอนถือว่าเป็นคนที่มีรสนิยมในการขับขี่รถยนต์นะฮะราคาแสนกว่าบาทย้ำนะฮะแสนกว่าบาทนะครับผม แสนกว่าบาทแต่ไม่แค่ แสนกว่าโล คุ้มค่าจริงๆนะฮะเรียกได้ว่าเจ้าของเดิมที่ขาดทุนมาให้เราแล้วนะฮะแล้วจะรออะไรครับถ้าเกิดอยากได้ก็ทักกันเข้ามานะครับกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงแล้วคันนี้ก็ถูกจริงอีกหนึ่งคันนะครับ ต้องการันตีนะฮะเพจผมนะฮะมาไวไปไวเลือกรถมาลงนะฮะไม่เอารถซีซัวรถมั่วๆมาลงนะฮะเสียชื่อนะครับผมการันตีจากการขายมาหลายคันนะฮะลงแป๊บเดียวมันอยากเรียกได้ว่าแย่งกันมาซื้อนะฮะก็ขอให้ตัดสินใจกันอีกทีนะฮะยังไงหลังไมค์กันเข้ามาถ้าเกิดอยากเห็นราคาอยู่ในแคปชั่นนะฮะหลายๆท่านอาจจะถามเอ๊ะทำไมรีวิวอย่างดีเลยพลาดตรงที่ไม่ลงราคาผมลงไว้ตั้งแต่ปกคลิปก่อนให้กดเข้ามาแล้วนะครับคันนี้ยอมรับเลยว่าสมบูรณ์เกินราคาย้ำนะฮะเกินราคาจริงๆแสนกว่าบาทคุณไปซื้อแจ๊สขับนี่คนละเรื่องเลยฮะขับขี่นี่โดนรถบรรทุกสวนถ้าจะปลิวนะฮะคันนี้นะฮะนิ่งๆเลยฮะเหยียบ100 กว่าต่างจังหวัด สาวๆนั่งข้างหลังลูกหลานนั่งข้างหลังนี่ โอ้หลับสบายนะฮะ เครื่องยนต์ยังสมบูรณ์เพราะว่าวิ่งแค่แสนกว่ารถวิ่งกันเป็นล้านกิโลนะฮะแท็กซี่บ้านเราย้ำหลายคลิปแล้วว่า รถระดับแสนสองแสนโลนี่ถือว่าจิบจิบสำหรับรถเยอรมันที่ใช้วัตถุดิบเหล็กกล้าอย่างดีในการทำกระบอกสูบเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาและที่สำคัญตอนนี้อะไหล่ถูกเหลือเกินฮะเบนซ์ถูกกว่าโตโยต้าแล้วผมว่าเพราะผมขายมาหลายคันซ่อมถึงมาหลายคันฮะแล้วเป็นอีกหนึ่ง ข้อดีของการขับรถยุโรปคืออะไรรู้ไหมครับ มีปัญหาตรงไหน รถยุโรปซ่อมแล้วจบนะฮะหาจุดเจอซ่อมแล้วมันจบไม่แบบจุกจิก เดี๋ยวลามไปนู่นไปนี่ไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะมันพังง่ายฮะด้วยความที่วัตถุดิบมันต่างกันนะฮะก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันให้พิจารณากับ W140 S280 รถระดับผู้นำเขาใช้กัน แล้วคุณจะรออะไรอยู่ล่ะครับ มาเป็นผู้นำด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับมาชมนะครับห้องเครื่องนะครับขุมกำลัง Benz S-Class W140 กับ S280 นะฮะดูความเดิมความเนียบสิครับนะฮะเราจะเห็นได้ว่ามีเพจสติ๊กเกอร์แปะครบหมายถึงว่ารถเดิมจริงๆ ไม่มีการโดนน็อตไม่มีขยับนะฮะได้original สวยๆ ไปใช้เลยครับ ก็ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันกับ Benz W140 S280 นะครับผมตัวนี้ขอบอกว่าสวยเดิมจริงๆ รถแค่ 2 มือเท่านั้นครับผม ครับก่อนจะจากกันไปอีกสักนิดนะฮะก็อยากจะบอกว่าคันนี้นะฮะนอกจากจะมีความสมบูรณ์เกินปีเกินราคาแล้วอีกหนึ่งความสมบูรณ์ก็คือ กุญแจคู่มือ book อะไรยังอยู่ครบนะฮะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้จาก W140 S Class 280 คันนี้ไปนะฮะก็ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถที่มีสมรรถนะนุ่มนวลขับขี่นะฮะช่วงล่างเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังตกหลุมไม่มีดังนะฮะ ก็ ป๋าจริงๆฮะคันนี้ แสนกว่าก็เป็นป๋าได้แล้วฮะยุคนี้ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับผม นะฮะก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับ สนใจไงก็ทักกันเข้ามาได้ครับ